สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิกกอกค่ะ
ป้าตื่นเต้นมาก วิ่งไปหาโทรศัพท์ถ่ายคลิปเมื่อกี้
เหรอ
เออ เห็นก้อนเมฆสวย
ก้อนเมฆสวย มา
ปู่ปาริจิตเดินทาง
เดี๋ยวออกมาแล้ว กำลังแต่งตัวอยู่ ทุกคนก็เทียบท่ากันแล้วนะคะ กำลังมาค่ะ แต่งตัวอยู่ แต่งตัวอยู่ กำลังมา เขาไหว้กันหมดแล้วบ่นี่ ปลุกแล้ว กำลังแต่งตัวอยู่ เอาไปแล้ว กันไปมาแล้ว กันไป <laughs> เดี๋ยวมันก็มาแล้ว มันแต่งตัวอยู่ ผลไม้ขึ้นรถปุ๊ <laughs> ไม่ต้องอันนั้นหรอ ไปซื้อข้างหน้าบ่ ก้อนเมฆสวย ก่อนออกเดินทางนะคะ
ป้าต้องเดินไปถ่ายจากมุมรถตู้เข้ามาตรงนี้ ดูเสียง
ล้างแล้วบ่หมากอันนั้นน่ะ เออ ล้างเสีย ล้างเสียเด้อ
ขอเกลือคันค่อยได้ไหม
เออ คันเสือ ขอเหยื่อ ข้าวเหนียวน่ะ มีผ้าเดี๋ยวเอา ข้าวเหนียวน่ะ
อยู่ได้ อยู่โดมเลยเหรอ
ฮะ เออ วันของเธอ
ตอนนี้รอทีมงานนะคะ รอทีมงาน
ทีมงานก็ขึ้นรถ มืด มันมาฮอดแล้วบ่เสือ แม่มันมาฮอดแล้วบ่ ไปเอาขึ้นมากระเป๋าน่ะ
น้ำมันก็สิเบิด
เดมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันขึ้นรถอยู่ ฮันเด ฮันเดนะ มันขึ้นรถแล้ว
ออกหน้าแล้ว ขึ้นรถเร็ว
อ่ะ ขึ้นรถโลด พาเดี๋ยวขึ้นรถโลด เดี๋ยวมันเอามาแล้ว
ไปแล้วนะย่า บ๊ายบาย
จ้า จ้า
เด้อหลานค่ะ
จ้า
นี่ก็นอนอยู่
จ้า ไปนี่ก็จะปลุกมันลุกมาทำคลิปด้วย
เออ จะให้เฮ็ดหยังก็เอิ้นมันมาเฮ็ดเด้
ไปรดน้ำต้นไม้ด้วยกัน
รดน้ำต้นไม้ ไปอาบน้ำหมาเอา
เอาน้ำ นั่นแหละ เอามันไปน้ำอยู่ เออ จะเอาไอ้หมิวแล้วไปนำ อันเดี๋ยวมันเอามาแล้วล่ะนะ มันถอยรถแล้ว ถอยรถมาแล้ว มันถอยรถมาแล้วนั่นน่ะ ฮะ เออ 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 นั่นละ บอกเฮอดอก เดินทางปลอดภัย ขอให้องค์ปู่รักษา คุ้มครองให้ทีมงานปลอดภัย เดี๋ยวย่าจุดธูปทีหลัง จุดธูปบอกเพื่อนทีหลัง อ่ะ ไปจุดธูปก่อน ไปดี
เป็นพระองค์ปู่ขอ ขบวน เป็นขายขบวน ย่าดับไม่ได้
ฮะ
ดับไม่ได้
อ่ะ อันนี้แกง แกง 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 ได้แล้วบ่ โทษ โทษ ได้แล้วบ่ ได้อันมันได้แต่ลูกกุญแจร้านกาแฟ ลูกกุญแจร้านอื่นไม่ได้ ได้แต่ลูกกุญแจร้านกาแฟ เออ เปิดห้ามื้อ ผู้ห้ามื้อผู้ใด ห้ามื้อผู้ใด ไม่ได้มา ไปเอาแล้วบ่ลุงพันธุ์ ไปแล้วไปเอาสิ ห้ามื้อผู้ใด
เอาอย่าง
เดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
เอาอย่างเหรอ
ว่าเอาหยังดอกให้ปลอดภัย เดินทางปลอดภัยเด้อเสือเด้อ สองหนุ่ม
ฝากพี่น้อง
จ้า เฝ้านาจะดูแลนาอย่างดี
เดี๋ยวจะหาของมาฝากเด้อ
จ้า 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 ให้เดินทางปลอดภัย ไปแล้วนะคะ ทีมงานนะคะ
บ้านเฮาก็เรียกว่าอย่างดี ถ้าเราใช้ก็ดูที่ เราจะแบบง่ายๆคือเราขูดไปก่อนแล้วก็ มาคัดให้ดูว่าโคนขึ้นมานะครับว่าใช้แบบไหน ผมขูดก็ยัง ยาวไปครับ แต่ว่าเราต้องดัดเข้าไปในรูปทรงของ โคนที่เราดัดไว้ ที่ให้เขาไป แต่ว่าต้องบอกว่าที่ต้นไม้แบบนี้ ผมพยายามอยู่แต่ว่าพวก ด้านที่ปลูกเขาอยู่ ดี ลูกพี่น้องเขาจะได้ทำธุรกิจต่างๆ ต่อไปนะพี่น้องในที่เกี่ยวกับแต่ละวันเนาะเสือได้เนาะ
จ้า
รดน้ำต้นไม้แล้วไปตรงนั้นตรงนี้บ้างอันดับแรกก็ไปหากินข้าวก่อนเนาะ
กินข้าวก่อนปั้นข้าวจี่ห้ามแม่นหมดแล้วบอก
ประมาณนี้ก่อน อันนี้เป็นต้นฮังนะพี่น้องต้นพริกต้นฮังภาษาอีสานนะพี่น้อง
สวัสดีนะคะ ไปกันแล้วเราก็จะทำหน้าที่นะคะ
คำว่าหั่งคำว่าหั่งนะพี่น้องคือความอุดมสมบูรณ์นะครับคือว่าหั่งมี
ดูแลสวนดอกไม้นะคะ
สี
ก็จะอยู่ก็มี
ส่วนท้องฟ้าก็จะมีในกระถางก็มีนะพี่น้องที่ทางพี่น้องเพื่อน
เวลาย่าชิเป็นนะคะอยู่
ได้ทำมาตั้งแต่ตอนแรกๆเนาะ
เราต้องรับผิดชอบอยู่เนาะ
ตอนนี้ก็มีความสวยงามไป ดาวเรืองก็เริ่มที่จะเป็น เกิดจากความรุ่งโรจน์ครับพี่น้องเกิดได้ในที่ดี เขามาบอกนะ
สวยงามข้าวจริง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คนเฝ้านาด้วยนะคะ สวัสดี